อ่ะเดี๋ยวเราเล่นเกมกันนะฮะเกมนี้คัดออกหนึ่งทางแยกมรณะ มันมีคำถามอยู่แล้วก็คุณจะเลือกอยู่กับฝั่งใคร
หนูคือทางแยกฝั่งนี้คือมรณะ เลือกได้เลย
เดี๋ยวมันจะมีคำเฉลยว่าฝั่งไหนเข้ารอบเข้ารอบจะเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ โอเคไหมโอเคนะ
ทางแยกมรณะ
ทางแยกมรณะดูคำถามแรกกันก่อน
ครับ
คำถามแรกถามว่าคุณตื่นนอนตอนไหน ตื่นเช้าตื่นเช้านะ
ค่ะ
ตื่นเช้าไหมครับ
เช้าค่ะ
ตื่นเช้ากับ
ตื่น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 
ตื่นสาย
ตื่น
ตื่นเช้ากับตื่นสาย
ตื่นเช้าสิคะ
ตื่นเช้า
ใช่ตื่นเช้า
ของคุณไม่ได้เลือกตื่นสายสิ
ตื่นตูมค่ะตื่นตูม
ตื่นตูมไม่ไม่มีแต่ตื่นบ่ายตื่นเช้าหรือตื่นบ่ายคุณปอมแปมครับคุณเลือกฝั่งไหนครับ
ตื่นเช้าย่อมดีกว่าค่ะเพราะว่าเราได้ทำอะไรมากมายหลากหลายในชีวิตมันมีเวลาชีวิตเรามากขึ้น
คุณเลือกจะตื่นเช้าหรือคุณจะเลือกตื่นบ่าย
ไปทางนี้เข้ารอบนะคะแต่มาทางนี้เข้าล่างนะคะ สิงเลยนะ
ดิฉันเป็นคนตื่นเช้าค่ะ
เออ
ไปไหม
เลยเลือก
เลือกตื่นบ่ายค่ะไม่ได้ตื่นเช้าฝั่งนู้นมันคุ้นเคยอยู่แล้วไง
อ๋อก็หลังไว้
ยายมาค่ะ
เจอแน่ไอ้พวกตื่นบ่าย
โหเช้าก็ดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอว
ขอ
อิวอิวยังไงไม่ได้เดี๋ยวอิวออกไม่ได้
ไปซื้อเครื่องออกกำลัง
มันเบื่อเบื่อ
ไม่ได้เบื่อเบื่อไม่ใช่เบื่อเบื่ออะไรนะ
ช่วงนี้มีพุง
เดี๋ยวออกไม่ได้ผมแบบผมแบบไม่คนนึง
เอาตื่นบ่ายครับ
ตื่นบ่ายสองแล้วนะ
ครับ
มาโอเคแทนหน้าหนูลูก
ถ้าหนูเข้ารอบหนูเข้าคนเดียวเลยนะ
เอ้ยคนนี่ทั้งหน้านี้ยังไม่มีใครเลือกเลยนะ
เข้าเลยนะ
ตื่นเช้าก็ได้พี่วจิดูยังไม่มี ยังไม่มี
สงสารสงสาร
พี่ก็จิก็ได้ดูยังไม่มี
ไม่แต่เมื่อกี้ที่พี่กอจิพูดมาดูมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
พี่ก็ตื่นเช้าอยู่แล้วเพราะว่านอนตั้งแต่หกโมงเย็น
ดิฉันคิดว่าก๊อตจิได้ใช้ดวงความซวยไปหมดแล้วในรอบที่แล้ว
เช้าขนาดนี้ครับ
อยู่หน้าโดนสุดแล้ว
ยาดามันยังไม่มีข้อมูลอะไรในการอธิบายเลยยาจะเลือกจากคนถือป้ายคือยาดา
หรือว่าจะเลือกจากคนของยาดาตรงนี้น้องแทน
ยาดาเร็วๆอิ๋วจะโดดเชือกอีกแล้วเนี่ย
โอเคเลือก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 ตื่นสายค่ะ
โอ้ยเห็นหน้าหน้าเหมือนคนจะได้ทองเลยอ่ะ
แทนเขาไม่ได้รักเธอจริง
เขาวางแผนไว้แล้วเดี๋ยวเขาไปแบ่งกัน
ผมบอกว่านี่คือนี่คือคำตอบ
จ้า
คนที่เขารอบอย่าลืมนะคนที่เขารอบมาอยู่ฝั่งนี้นะ คือ ฟัง ตื่นเช้าตื่นเช้าโอเคเอาล่ะ
ยินดีด้วยนะ
เธอ เธอได้เล่นอีกเธอได้ airtime ยดาคนนั้นไปยืนเฉยๆเงียบๆเธอได้ airtime เธอได้มี
ฝั่งเขารอบเชิญ ไปสู่เกมรอบหน้าได้แน่นอนแล้วตอนนี้
มานี่มานี่มามา
คุณครับไปอยู่ฝั่งนี้ต่อไปครับ
ใช่
คำถามคือ
เราเราเกม
ชาร์จแบตมือถือตอนเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าห้าสิบหรือ
ได้แล้วใครจะเลือกเนี่ย
มากกว่าห้าสิบต่ำกว่าห้าสิบหรือหรือมากกว่าห้าสิบคุณชาร์จแบตตอนไหนอ่ะผมให้เจนนี่เลือกก่อนบ้าง
หนูชาร์จตอนค่ำค่ะตอนกลับถึงคอนโดแล้วค่ะ
นี่ไงถึงไม่อยากเลือกก่อน
ปริมาณแบต
หนูมากกว่าค่ะหนูหนูเป็นคนขี้กังวลหนูชาร์จเรื่อยๆได้ค่ะเหลือเก้าสิบเก้าหนูก็ชาร์จแล้วค่ะ
เท่าไหร่ คุณดอจริงป่ะ เดี๋ยวเสียบเดี๋ยวเสียบ
เดี๋ยวเสีย
ขยันเสียบว่างั้นเนี่ยชอบเพราะหน้าของคุณก็ต่ำกว่าห้าสิบนะต่อไปตาเจมส์คนแรก
ค่ะถูกต้อง
ครับ
เจมส์ครับ ชาร์จแบตมือถือตอนเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ใครๆก็ชาร์จตอนหลังแบบแบตเหลือน้อย
เราไม่จำเป็นต้องชาร์จบ่อยๆเพราะว่าเราทำงานทั้งวันคือมันสามารถรันได้เราต้อง
ไม่
เออเออเออ
มีการวางมือถือบ้างอย่าจับตลอดเวลา
นี่สีทองได้ทองนี่ฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งคนได้ทองอยู่นี่นี่สีส้มทอง
เดี๋ยวกันนะ กันนะเออ
ต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียบชาร์จครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่อยากจะซื้อใหม่คนรวย
โอ้
สี่ปี
พี่เจมมาเดี๋ยวแบ่งทองกันนะคะ
คนรวย
ยดา
ค่ะ
มันธรรมดาไปยะดา
เอาดิ
เอ
โอ้ยมากกว่าโอ้ไปทางด้านนู้นแล้ว
อเห็นไหมเห็นไหม
ไม่แล้วป๋อมแปมไปอยู่ฝั่งคนเข้ารอบได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เอ๋ว
ไม่ใช่
อิ๋ว
เอ๋วไม่เอาสิเอ๋ว
อิ๋ว
เอว
เอ๋วไม่มีทางเลือกได้เอ๋ว
เอว
อิ๋วต้องไปอยู่กับเวิงเผิงโย่หรอ
มันเป็นเกมอยู่แล้ว
ใครนะ
อะไรนะ
เออ
คำถามที่สองนี้
ค่ะ
ถ้าออกมาทางด้านนี้แปลว่าหยุดเลยนะเกมนี้เพราะเราได้คุณตกรอบคนเดียวแล้วไง
จ้า หยุดเลยเหรอ วาย
อ๋อ
แต่ถ้าไปออกทางเจน
ไม่
แต่ถ้าออกทางนี้
นี่
อ่า
ออกทางนี้คนเข้า
อ๋อ
อ่
รอบ
อ๋อ
า
อีอิ๋วไปกินหม่าล่าได้เลยอีอิ๋วไปกินหม่าล่าได้เลย
อ๋อ
อิ๋วมาดูแบตมือถือตอนเหลือกี่เปอร์เซ็นต์คนเข้ารอบคือ
กี่ คือ
คือคือ น้อย
มากกว่ามากกว่า
มากกว่ามากกว่า
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่ามากกว่า
มากกว่ามากกว่า
มากกว่า มากกว่า
ไปไป
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นสองคนนี้เข้ารอบ
โชคดีจังอิ๋วมาฝั่งนี้
อิ๋วมันจะได้เงียบสักที
อยู่ตกรอบโอเคสำหรับรอบนี้นะครับป๋อมแปมนะครับ GOODBYE ตายไม่รู้ตัว สี่คนนี้เข้ารอบต่อไปเชิญ